สวัสดีครับพี่น้องรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องวันนี้พักผ่อนอยู่บ้านชิวๆครับ อยู่บ้านชิวๆก็ มาสวนหลังบ้านครับ นี่คือกระท้อน ต้นนี้ดกมากครับ ดกมากแล้วก็ ปล่อยไว้แบบ ตามธรรมชาติครับ ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรมากมาย เขาเรียกว่า ปลูกให้เทวดาครับ ปลูกให้เทวดารักษาครับ ครับ ปลูกให้เทวดารักษา เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม ว่าที่บ้านสวนปลูกอะไรบ้างครับ ที่สวนนี่ก็ มีสะเดาครับสะเดานี่ผมเอาเม็ดมาจากจังหวัดเลย แล้วก็มาปลูกเขาเรียกว่าสะเดาหวานแต่ที่จริงมันก็ไม่หวานหรอกมันออก มันไม่ ขมจัดครับมันไม่ขมจัด ถ้าใครอยากได้เม็ดนี่ผมเดี๋ยวผมจะเพาะเอาไปฝากครับ เนี่ย ตอนนี้ออกเม็ดแล้ว ครับ เนี่ย ผมเม็ดมาจากจังหวัดเลยครับต้นพันธุ์มันจริงๆนี่ จืดมากครับจืดประเภทที่เรียกว่าผมไม่กินนะครับ ผมนี่มันไม่ขมผมไม่กินครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นต้น อันนี้ผักหวานครับผักหวานป่าครับเอาเม็ดมาปลูกครับ ผักหวานป่าเอาเม็ดมาปลูกที่บ้าน ครับ ตอนนี้ได้กินแล้ว ครับ อันนี้บักต้องครับ มีผักหวานป่ามีบักเบื้องบักมี่ครับอันนี้ ไอ้สะเดาครับสะเดานี่สะเดาจืดนะครับเนี่ย อย่าลืมว่าสะเดาจืดเดี๋ยวท่านอยากได้จองไว้เลยเดี๋ยวจะเอาแจกครับ ถ้าท่านมาอุดรธานีมาแวะเอาครับเดี๋ยวจะแจก เมล็ดพันธุ์ แล้วก็เอาไปปลูกได้เลยครับ ปีนี้มันเลยฤดูปลูกมาแล้ว ครับ อันนี้อร่อยกำลังพอกินครับบ่ขมหลายเราก็บ่จืดหลายครับต้นนี้ แต่ต้นพันธุ์มันยิ่งจืดมาก จะพาไปดูขนุนครับอันนี้ นี่อ้อยครับ อ้อยคั้นน้ำครับผมเอามาปลูก สุพรรณบุรี60อันนี้ชะอมครับ อันนี้บักฟักบักแฟงครับ ฟักแฟง อันฟักแฟงแตงกวา นี่ฟักแฟง ฟักแฟงครับ มาปลูกไว้อันนี้กล้วย กล้วยเนื้อเยื่อครับอันนี้กล้วยเนื้อเยื่อ ไม่ต้องปลูกเยอะครับ ปลูกอย่างเล็กน้อยๆบักแฟงซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดครับนี่ ทั้งปีก็กินไม่หมด อันนี้มะม่วงก็ปล่อยมันด้วยงี้แหละ นี่บักต้องเจ้านายผู้สิไปขึ้นครับบักต้อง ดกมากครับวันนี้ ดกมาก ปุยฝ้ายครับแต่ว่าไม่ได้มีการห่อมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ ครับเนี่ยดกมาก ร่วงหล่นลงเต็มดิน ไปเบิ่งบักมี่อันนี้ชะอมครับผักขา ชะอม อันนี้มาเบิ่งบัก ขนุนครับ ดกคือกัน นะ เต็มเลยครับขนุน บักมี่หนังนะครับนี่บักมี่หนังหรือขนุน เต็มครับ ต้นนี้ต้นเดียวก็กินได้หมดแล้วครับนี่ หล่นลงมากินบ่ทันครับคุณนะ กินไม่ทัน หล่นลงมาซื่อๆอันนี้ถ่าน นี้ก็เผา ใช้เองครับถ่าน นี่ก็เตาเผาครับ เตาเผาถ่าน แบบโบราณ เผาแบบนี้เลยครับเตาอบ เตาเผาถ่านแบบโบราณ นี่ครับ ปกติก็จะเอาพลาสติกมาหุ้มไว้ครับไม่ให้ฝนชะมัน ชะล้างพังทลาย เพิ่งกลนะครับคุณนะ ฝนเผาถ่าน โอ้ย อันนี้คือ ป่าไผ่ครับ ป่าไผ่นี่ก็ เห็ด เกิดขึ้นมากครับเป็นเห็ดเห็ดปวกไม่เกิดขึ้นหลายๆเลยครับ วันละ10-20 กิโลก็มีครับวันที่มันออกมากๆวันออกน้อยๆก็เล็กๆน้อยๆครับพอได้กิน ป่าไผ่ ขอแต่ว่าเราอย่าใช้ยาฆ่าหญ้า เราอย่าใช้ยาฆ่าหญ้าครับ มันก็จะขึ้นวันนี้มันฝนเพิ่งตกครับ <coughs> ฝนเพิ่งตกมันเลยพ่นขึ้น เนี่ยปกติมันก็จะมีเห็ดขึ้น ครับ อันนี้ปีนี้มันฤดูมัน แล้งหน่อยนะครับนี่ หน่อไม้ก็เพิ่งขึ้น เห็ดโคนเห็ดปวกครับปีนี้ขึ้นไป2 รอบแล้วครับ วันนี้ยังไม่ขึ้น เดินดูแล้วยังไม่ขึ้นครับ ถ้าขึ้นเขาก็จะขึ้นเต็มบริเวณผืนดินนี่แหละครับ เขาจะขึ้นเต็มผืนประมาณนี้แหละ แถวนี้ครับเต็มไปหมดครับ ครับ หลังบ้าน มีกอไผ่นานาชนิด ถัดไปนู่นก็จะเป็นอ้อยครับ ป่าอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี 50 ครับ เนื้อที่ตรงนี้7 ไร่ครับ ตรงนี้7 ไร่ ผมก็มา บางทีก็2 เดือนครั้ง บางทีก็เดือนละ2 ครั้งแล้วแต่อารมณ์ครับ ถ้ามีเห็ด น้องเขาก็จะบอกก็กลับมาครับ ถ้าเห็ดมันเกิด อีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นประดู่แดง ปลูกประดู่ปลูกต้นแดงเอาไว้ครับ นี่ก็จะเป็นต้น นู่นก็จะเป็นต้นไม้ <coughs> ต้นพยุงครับนู่นไกลๆนู่นพยุง พยุง มีต้นเดียวนี่แหละไม่สวยหรอก มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ พยุงไม่ได้ปลูกครับเกิดเองครับ ผักหมี่ครับมันหล่นลงปีนี้นี่ขนุนค่อนข้างที่จะเสียด้วยครับ เสียแบบว่ามันเน่าที่รวงมันเน่าอยู่ขวนมันไหม มันเน่าขวนแล้วมันก็หล่นนะครับ มีทานก็เก็บไว้นี่ครับโรงทาน โรงเก็บทาน เอาไว้ใช้ครับ มีผักขา ชะอม หรือผักขา นี่ผักมี่ครับ ขนุน ขนุนครับ อันนี้เป็น ผลไม้ที่เขากำลังฮิตครับ มันหมากเอียงล่ะนี่เขาเอิ่น กำลังฮิตครับ อยู่ตรงนู้นออกลูกแล้วตัวนี้ยังไม่ออกครับอันนี้ปลูกใหม่ ครับ มีบักต้องครับอันนี้ เดี๋ยวจะมาเก็บบักต้อง หรือกระท้อนครับ ต้นนี้ก็ได้ประมาณเยอะอยู่ หลายกระสอบอยู่ครับ วันนี้พ่อบริเก็บมันกระโลนด้วยครับคุณนะ มันจะร่วงหล่นเต็มดินมันถึงแม่งวันท่องกิน ร่วงหล่นเต็มดินหมดเลยปุยฝ้ายครับไม่ได้ห่อครับ ถ้าห่อก็จะไม่เป็นแบบนี้ หล่นเต็มดินอยู่ ตอนเช้านี้ผมมาต่อยแล้วครับเช้านี้มาต่อยเอา จะเอาไปกลับไปกินที่โรงเรียนครับ นี่ ได้แล้ว ได้กระสอบครับ จะเอาไปกินที่โรงเรียน ไปกินไปแจกหมู่นำ จักหน่อยก็สิต่อยเอาตืมครับต่อยตืม นี่อ้อย กอกล้วยครับ อันนี้ไม้บ้านเก่าที่รื้อมาครับ ไม้บ้านเก่า อันนี้ไม้พยุงครับอันนี้ไม้พยุง ก็ได้เขาสิต้อยนี่ได้นอสูงๆนี่ไหม มายืนอยู่มุมนี้มันจะเห็นครับ มุมอื่นมันจะมองไม่เห็น เดี๋ยวลอดไปใต้ต้นมันแล้วนี่มันมองไม่เห็น แต่ว่ามุมนี้จะเห็น เดี๋ยวสิต้อย เดี๋ยวสิต่อยนะครับเดี๋ยวสิต่อย อันนี้มาคนเดียวครับ จะสอยมันลงมา ได้ปะครับ ได้มาแล้ว เสร็จละ ไกลใช่ไหม เฮ้ย เก็บบักต้องครับ มาเยี่ยมบ้านมาเก็บบักต้อง ปุยฝ้าย มันหน่วยหน่อยครับ ประมาณจัก แต่กำบ่หุ่มดอก เพราะว่าไม่ได้ แต่ถ้าอยากได้สะเดามา เยี่ยมผมนะครับ ที่อุดรเดี๋ยววีน่าจะแจกเม็ดจะเก็บเม็ดไว้ให้ เป็นสะเดาจืดครับ สะเดาจืด เนี่ย ต้นนี้ ครับจืด พอดีแซ่บไหมครับบ่ขมแห้งหรอกกับบ่จืดแห้ง บักลำไยปีนี้บ่เป็นหน่วยครับปีนี้เป็นหยังบ่ แต่ผักหวานบ่ได้ซื้อกินครับผักหวานก็มี บักลิ้นฟ้าก็บ่ได้ซื้อกินบักลิ้นฟ้าก็หลาย ผลมันหลายๆที่บอกต้อง เยอะมาก โลนเต็มดินอยู่ครับได้เก็บก่อน เบิดคำสิเว้าพอหูข่าวทั้งบ้านโทรมา ได้หลายแล้วครับ จะขึ้นไปต่ออีกเรื่องเทิงมันพุ่นนะ ไปต่อหลายๆเพราะว่า เอาไปแจกเพื่อน ครับไปแจกเพื่อนด้วย หลายได้เสียผมจะขึ้นไปพูน ขึ้นไปเทิงกกมันพุ่นนะ ขึ้นไปแล้วก็ไป ต้อยเอา สิบ่ตกบ่แล้วเหรอ เอาไปแจกเพื่อนครับ กะว่าเอาจักกระสอบหนึ่งสิได้บ่จะได้ครึ่งกระสอบ เพียงได้ครึ่งกระสอบเท่านั้นเอง ยังไม่ได้เต็มเลย ครับเพิ่งได้ครึ่งเดียว หลายขวด อันนี้ที่มันร่วงแล้วครับมันร่วงแล้วกินไม่ได้ เต็ม ไม่มีเวลามาห่อครับมันมีแมงวันทองเยอะ ไม่มีเวลาห่อมันก็เลยเป็นแบบนี้ซะแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปข้างบนนู่น คือบ่ตกบ่ล่ะเหรอ ขึ้นรถตกลงมาสิบ่เอ็ดเลดบ่ พูด นานๆมาเยี่ยมบ้านสักทีครับก็อย่างนี้แหละ ผักค้าก็กินบ่เบิดครับปลูกจะปลูกหลายปลูกอย่างละเล็กละน้อย แต่ปลูกหลายๆชนิดครับ ทำกับมีมันทางบ้านสุกครับนี่ ยังไม่สุก ยังไม่สุก ต้นมันแก่จัดละ นี่แก่จัดแล้ว แก่จัดแล้ว นี่ก็แก่จัดแล้วครับเดี๋ยวจะเอาแล้ว เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสาระจะน้อยเดี๋ยวท่านจะว่าไม่มีสาระ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สด พูดถึงคดีลุงพลแห่งกกอก แล้วก็จะเล่าประสบการณ์อะไรหลายอย่างครับ ให้ท่านได้ฟังครับ หลายหลายครับ อันนี้มีคนอยู่ครับ นู่นแหละเกษียณผมถึงจะกลับมาครับ เกษียณแล้วถึงจะกลับมาอยู่บ้านถึงจะได้มีเวลามาดูแล ครับ เดี๋ยวจะ ไปเล่าอะไรให้ฟัง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน มีเรื่องเล่าเยอะแยะ นี่ก็บอกตองนะครับเนี่ย ทำตำกับมีดแต่ว่ามันยังไม่แก่ ยังไม่แก่ ต้องให้มันแก่ก่อน เตรียมตำนี่ก็มี แต่ว่าสะเดาจืดนี่ผมเอามา หลายปีที่แล้วครับผมเอา เมล็ดมาแจก เอาเมล็ดจากต้นที่มันจืดแบบจืดสนิทครับ พอเอามาเพาะเอาจากจังหวัดเลยมาเพาะที่นี่เนี่ย มันจะไม่จืดมันจะขมขึ้นมานิดนึง กำลังอร่อยพอดีครับกำลังอร่อย กำลังเสียบว่าไงไป ต้นนี้พอดีพอดีครับ อยู่สวนในบ้านนี่ของผมอยู่เยอะ แล้วก็อยู่หน้าบ้านนี่มันจะปลูกไฟฟ้าเขาตัดทิ้งมันเลยตายครับ ตัดยอดมันเลย ก็เหลืออยู่หลังบ้านพอได้กินครับมันนี้จืด ไม่ลวกก็กินได้ครับ แต่ถ้าลวกมันจะจืดนิดหน่อย ครับ ลำไยก็มี ไม่ดกครับปีนี้เป็นอยู่แต่ไม่ดก กำลังเม็ดเท่า ปลายนิ้วก้อยครับ แต่ว่าผักหวานนี่ถ้าเราเด็ดยอดครับผักหวานนี่ ถ้าเราเด็ดยอดครับ มันก็จะออกยอดมาเรื่อยๆถ้าเราเด็ดยอดเด็ดใบมันออกครับ ผักหวานนี่ก็มีหลายต้นครับทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน อันนี้เป็นโรงเก็บไม้เก่าครับ ผมชอบซื้อบ้านเก่า บ้านเก่าคนแล้วก็เอามาดูมาเลือกดูว่าไม้อะไรมันใช้ได้ไม่ได้ ก็ชอบครับ ตอนนี้ก็ซื้อไว้อยู่สาม หลังครับ ยังไม่ได้ไปรื้อมาเลย หลังหนึ่งรื้อแล้วแต่ยังไม่บรรทุกมา อันนี้รื้อมาแล้วเนี่ยนี่หลังนี้รื้อมาแล้ว เสา12ต้น ก็เป็นไม้พยุงทั้ง12ต้นครับ รื้อมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ จะว่ายังไงล่ะบัดนี้